สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับเดินทางมารับชมตองวดครับ พ่อเซียนทอง นะครับพี่น้องงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านพ่อเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา ศูนย์ห้า ตรงๆ ให้ล่างไปบนพี่น้องนะครับเนาะ ครับ เลขดับพ่อดับยูด้วยพี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับเนาะบ่เป็นหยังงวดนี้ครับ มาตามสูตรพ่อคือเก่านะครับผม โอ้ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าตรงๆ ไปบนนะพ่อ <laughs> เอานะพี่น้องนะครับเนาะ
ได้กับลูกได้อยู่พ่อว่า
แม่นบ่พ่อเออ เอา
พ่ออยู่ ว่าล่างก็ล่างอยู่ดิ
ว่าล่างขึ้นล่างที่พ่อ
เออ
เอาสวัสดีครับพ่อ
เออวันดีวันดี
ครับผม <laughs> งวดนี้เอาไหมเสียดายนะพ่อเนาะ
ที่ไหนอยู่เนี่ยตัว
ให้ล่างไปบน
เมื่อนล่ะ
โอ้ต่อสูตรดับยูที่พ่อ
เออถ้าเอาท่าน
อ่ะเนาะพ่อเนาะอ่ะบอ
ดับคู่เอาดับเอาดับเดียวเลยล่ะ
ดับเดียวเนาะพ่อเนาะเอาแต่ดับเดียว
ดับดับล่างนี่
ดับล่างดับเดียวดับอ่างวดที่แล้วนี่คือดับตัวไหนพ่อดับล่าง
ดับเก้า
ดับเก้าเนาะพ่อเนาะเอาสูตรดับตัวเดียวไปนะพี่น้อง พ่อว่าเอาสูตรดับตัวเดียวไป
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีดี
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะบนให้วิ่งห้าอยู่ด้วยพี่น้องนะครับเนาะ บนพ่อเน้นที่ห้าครับไม่ครับผม ล่าง ให้วิ่งศูนย์เนาะพี่น้องนะศูนย์ห้าห้าศูนย์
ขึ้นบน
ไปบนเนาะครับผมแต่ว่าดับตัวเดียวดับเก้าดับล่างดับอยู่อยู่เนาะพ่อเนาะ โอ้ครับเสียดายท่านผู้ชมนะครับเนาะศูนย์ห้าห้าศูนย์ ไปบน
คิดว่าอยู่หลังบ่แม่
<laughs> เอาพ่อจับให้นะพ่อ เอาท่านผู้ชม นะพ่อ ศูนย์ห้าพี่น้อง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ พ่อกับว่ากลับน้ำทางไปบนเนาะพ่อเนาะ
ไปบน
ดับเฮากะสูตรดับนี่พ่อว่าบ่เอาพี่น้องวันนี้นะครับเนาะ
เอาดับ เป็นตัวรถดับเดียวดับเนี่ย
อ่าดับเป็นตัวเนาะพ่อเนาะ คืองวดที่แล้วนี่พ่อขึ้นมา ดับเก้า นะครับท่านผู้ชม ดับเก้าล่าง แต่ว่าสูตรดับพ่อนี่
นี่มาไม่มาเบิด
มาทั้งหมดล่างหนึ่งหกมาหนึ่งหก บนศูนย์ห้า ดับแม่นนี่หลี ดับมา เอาว่าเป็นหยัง เอาเอาดับตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ดับตัวเดียวนะ
ดับตัวเดียวท่านผู้ชม เอาดับพึ่งงวดที่แล้วพรมาดับเก้าล่างเนาะ กับวิ่งพ่อเพิ่นกับแม่นอยู่ หาศูนย์ศูนย์หาไปบนเนาะพ่อเนาะ
นั่น
ครับเอางวดนี้พ่อ บน
งวดนี้ดิหกกับเจ็ดนี่บน
ครับ อ่า
ล่างก็เจ็ดกับแปด
บนหกกับเจ็ด ล่าง เจ็ดกับแปดบ่พ่อ
เจ็ดกับ แม่นล่ะ
ครับผม ถ้าล่างถ้าล่างดับนี่คือดับยังพ่อ
รับหา
ดับหาบ่เขาถอย
ว่าว่าถอย
หนึ่งอาล่างออกหนึ่งหก
นั่นล่ะ
หกถอยลงมาแต้มหนึ่งเป็นหา
แม่นล่ะ
ล่างดับห้า เอาท่านผู้ชมโอ้ดับหาบ่าวเถามักหาอยู่เลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเขียนให้พี่น้อง พ่อเซียนทองนะครับท่านผู้ชม พี่น้องตัวของพ่อจะตัวน้อยแน่ เดี๋ยวบ่าวเถาเขียนให้ตัวยังไง นะครับ
ว่า นี่จะ ทักทีเอาเล่นตัวไหนนี่ มาทั้งสองตัวดิ
ครับ มาทั้งสองบอกว่า
มาทั้งสอง
อืม
เจ็ดกับแปดนี่บ่จ้ะ
เออเจ็ดเจ็ดกับแปดนี่มาทั้งสองเลย
บนหกกับเจ็ดเดี๋ยวพ่อ
หกกับเจ็ด
ครับเดี๋ยวเขียนให้นะพี่น้องเด้อ
วันนี้มีตกกันพร้อม
อืม
กันบนกันล่างพร้อมแมันบ่ค่ะพ่อ
กันบนนี่
กันบนหนึ่งเจ็ด
กันล่างที่ที่แปดนี่
กับ
ค่ะ
กา งวดที่แล้วก็มีกันนะพ่อเนาะ
อืมนี่อยู่
กับ งวดวันที่
บ่มักกับบ่ซื้อตัวกันนั่น
สิบหก กับผม
ค่ะ
เอาตัวเน้นไปเลยนะพ่อเนาะ
เอาตัวนี้ไม่รอด
ครับวิ่งบน วิ่งบนหกกับเจ็ด ครับ หกแปด หกแปดหกเก้านะพ่อเนาะ
อืม
กับหกแปดหกเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดห้า
เดี๋ยวเจ็ดแปดมันก็มานำกันนะ
กับ เจ็ดเก้าเจ็ดห้ากัน กันหนึ่งเจ็ด ชุดบน ท่านผู้ชม ล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างเจ็ดกับแปด ครับวิ่งล่างเจ็ดกับแปดนะพอเนาะ สองเจ็ดสามเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด นะครับผม แล้วก็
สองแปดสองแปด
สองแปด สามแปด ครับ กัน
หนึ่งแปด
กันหนึ่งแปด นะครับท่านผู้ชม ดับตัวใดพอดับล่าง
ดับห้า
ดับห้า ดับล่างดับห้าได้ท่านผู้ชมเด้อดับล่าง เน้นชุดใดละพ่อชุดบน
จังหวะนั้น มักเจ็ด
มักเจ็ด
นี่ มักเจ็ด
คือเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
แม่นล่ะ
ครับ ชอบเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเน้นที่เจ็ดนะครับผมล่างเลยพ่อ
หืม อย่างนี้มักทั้งสองตัวนะ
ครับผมมีครูเด่นบ่จับครูเด่นให้เพิ่นนะ
จับคู่เด่นบ่
อ่า
เด่น สองเจ็ดกับสองแปด
สองเจ็ดสองแปดนะพอเนาะครับผมแต่ว่าวิ่งวิ่งนี่ทั้งสองพอประเด็นทั้งสองตัวได้พี่น้องดับห้าล่างกันหนึ่งแปด นะครับผม พ่อเซียนทอง
นั่นจะไปถึงเลขกันเขาอย่างไร
ครับพ่อ <laughs> โอ
<laughs> มันจะเป็น้ดิ
แต่ว่าเลขดับตัวเดียวพ่อดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อคืองวดที่แล้วนี่ครับผม
บ่เอาหลายดับคู่ด่ะ
เอ่อถ้าดับคู
<laughs> มันมามาทั้งเบื้องหลัง
ถ้าดับชุด มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับถ้าดับนี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาพอว่าดับเก้าล่างนะครับเนาะเน้นหาศูนย์ศูนย์หาไปบนนะครับผม
เรียกกับกับตัว
ครับ
หมด
อืม กับตัวน้ำมาพ่อ
ครับครับกับเบิดหมด
อ่านี่ท่านผู้ชมสูตรพ่อ
บนล่าง
ครับเนาะอะไรเบิ่งสูตรพ่อ นี่ครับวิ่งบนพ่อเพิ่นเขียนไว้แล้ว หกกับเจ็ดนะครับเนาะหกแปดหกเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดห้ากันหนึ่งเจ็ดล่างเจ็ดกับแปดสองเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดสองแปดสามแปดนะครับเนาะ กันหนึ่งแปดดับล่างดับห้า
มันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเรียกกันนะ
อืม เลขกันไม่ว่าว่าเอาเอาสี่คู่เท่านั้น
<laughs> ที่กูทนตัวคันบ่มักนะ
สี่คู่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอืม ก็ถือว่า บนสี่คู่ล่างสี่คู่นะครับพออ่านว่ากลับตัวด้วยพี่น้อง กลับตัวไว้ด้วยเนาะพอเนาะ
แม่นละ
หาศูนย์คือไปบนพองวดที่แล้ว
เจ้าจังว่าแล้ว
จังว่าดับบนก็เลยมาล่าง
แม่นละเอิ้นรับเออ
มันไปบน อืมไปบนเลยท่านผู้ชมนะครับเอาพ่อ
มันก็
จับไอ เอฟ ซี ขึ้นนะพ่อ อ๋อนี่พี่น้อง แคปหน้าจอนะพี่น้องครับพ่อเซียนทองนะครับงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวิ่งบนหกกับเจ็ดนะครับเนาะ หก แปด หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้ากันหนึ่ง เจ็ดนะครับเนาะพ่อเพิ่นเน้นที่หลักเจ็ดครับชุดบนเจ็ด เก้า เจ็ด ห้าวิ่งล่างเจ็ดกับแปดครับผมสอง เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด สาม แปดนะครับเนาะครับเจ็ดกับแปดตัววิ่งของเราเด่นซ้ำกันได้พี่น้องครับฐานเน้นเพิ่นเน้นให้สอง เจ็ด สอง แปดกันหนึ่ง แปดท่านผู้ชมดับล่างดับห้านะพอเนาะ
นั่นล่ะ
ครับ กลับตัวด้วยพี่น้องครับชุดบนล่างกลับตัวด้วยนะครับงวดที่ผ่านมามาหาศูนย์มาศูนย์หานะพอเนาะมาตกกลับ ท่านผู้ชม สูตรพอมันก็ให้มาแล้ว
มันก็บ่ค่อยนั่นเด้มันคือดันขึ้นบนซื่อ
เนาะพออืมเสียดาย
เอาหนึ่งไปบวกหลักร้อยนะ
อืม
มันเป็นดันขึ้นบนนี่เด้
ครับผมอืม
ขึ้นมาสิไปล่างก็ครับศูนย์น่ะ
อืมคิดว่าศูนย์จะไปล่างดีพอ
เออคันศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปล่างมาศูนย์หาหาศูนย์
อืม
ว่าหั่นมันบ่เป็นศูนย์หาเด้
อืม
ค่ะ
งวดนี้บ่มีศูนย์บ่พองวดนี้
ว่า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 บ่มีมา
งวดนี้บ่มีศูนย์
อืมหลายศูนย์บ่
อืม
ศูนย์บ่ติดจักศูนย์นะ
ศูนย์บ่ติดจากสูตรติครับผม
นั่นล่ะ
อืม งวดที่ผ่านมาพอยังเด่นศูนย์อยู่นะครับ ตั้งแต่ศูนย์สองศูนย์สามเอ้ยตั้งแต่สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับผม แต่ว่าพอเพิ่นให้ล่าง นะครับไปบน แต่ว่าเล็กวิ่งนี่แม่นเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานี่ครับ หาอยู่เนาะพ่อเนาะถ้าเด่นหาพ่อน่าจะเอา
แม่น
จับคู่หาศูนย์ศูนย์หาไปไว้บน หาพ่อเพิ่นให้อยู่หลักหน่วยพร้อมนี่พี่น้อง นะครับถ้าจับศูนย์ไปใส่ศูนย์ห้าเลย นะครับ วิ่งห้า ครับ ล่างนี่ดับเก้าพออันว่าเด่นศูนย์ศูนย์หังไปเด่นบน หากับหกนี่เลขวิ่งเห็นบ่ครับพ่อ หกมาหลักร้อย
แม่น
หามาหลักหน่วย ครับมาถึงหาถึงหกท่านผู้ชม
ถ้าไป
อืม
ไปวิ่งในกันนะ
เนาะพ่อเนาะเลขวิ่งนี่ เลขวิ่งวันนี้หก
งวดนี้ก็หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดบน เนาะครับผม
วิ่งก็ได้อยู่เลยยังสิมาตัวไหน
อืม
ขึ้นมาได้เลยเดี๋ยวนี้กันวิ่งได้ดิ
อืมผมพันมักเจ็ดศูนย์มักน้ำพออายุสองเจ็ดนี่ล่าง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งท่านผู้ชม นะครับ เอามาพี่น้อง
ผู้มักกับคูณบนล่างไว้เรียกแปดคู่ตรงนะ
เด็กแปดคู่เนาะพอเนาะเลขแค่
แม่นบ่เออคู่คูณบนล่างล่างไว้ก็ได้
ครับแค่แปดคู่
ก็ย้อนบ่คูณบนล่างไว้ได้บ่ได้
เอาแต่ล่างที่พ่อ
เอาแต่ล่างแล้วย้ายอยู่เฮือนถืออยู่กับลูกสาว
อ๋อ นะครับอืม
ลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่น ว่าเด็กอันเพิ่นบ่ซื้อ
อืม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับตามนี้นะครับเนาะ ชุดบน เน้นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าพี่น้องเล็กวิ่งหกกับเจ็ดเด่นเจ็ดนะครับเนาะชุดล่องหกแปดหกเก้าตัวกันหนึ่งเจ็ดบอว่าเป็นหยัง นะครับชุดล่างเด่นเจ็ดกับแปดวิ่งเจ็ดกับแปดครับเน้นสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดตัวร่องตัวกันสิบแปด นะครับเนาะกันบ่เอาว่าเป็นหยังพอมาสิบเจ็ดกับสิบแปดนี่ครับผมดับห้าล่าง นะครับเอาขอบคุณพ่อเซียนทองนะพ่อเนาะ ครับ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน นะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อขอบคุณครับพ่อ